ผมมีนามว่ากายหงิดความใฝ่ฝันของผมก็คือเป็นนักตกปลาอันดับหนึ่งแต่ผมไม่เคยตกปลาได้เลยสักตัวเดียวไม่รู้ว่าเพราะอะไร หรือว่าบ่อนี้มันไม่มีปลา ตกมาเป็น10 ปีแล้ว วันนี้ตกไป8 ชั่วโมงเมื่อไหร่ปลามันจะกินเบ็ดวะ
พนม
ไข่วะ
ตกปลาแบบนั้นน่ะเขาไม่มีวันได้ปลาหรอกใช้นี่สิคันเบ็ดสุดโหด
จริงเหรอครับ
รับไปสิ เบ็ดสุดยอดของข้า
ผมรับมันไว้ได้จริงๆเหรอครับ
ได้สิ ข้าเห็นในความใฝ่ฝันของเจ้า อยากจะตกปลานัก
มันต้องใช้สิ่งนี้สินะ
ไปแล้ว
ในที่สุด ความฝันการตกปลาของข้า มันจะเป็นจริงแล้ว เย้
อย่าให้ข้าผิดหวังล่ะ พนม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  พนม พนมเป็นไรไปเนี่ยเฮ้ย ไม่หายจุยอย่าตายนะพ่อหนุ่มพนมพอไฟฝันของเจ้าไงเราตกปลาโดนหนึ่งนะพนมพนมพอไฟฝันของเจ้าไง
ไม่นะอุตส่าห์ได้เบ็ดตกปลาในตำนานมาแล้วกูต้องพบกับจุดจบแบบนี้จริงๆเหรอวะเนี่ยเหยียบเปลือกกล้วยตายไอเด็กที่ไหนมันมาแดกกล้วยแล้วไม่ทิ้งเปลือกลงถังขยะวะ เฮ้ย
ไม่ พนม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 
โอ้ย ที่นี่มัน ที่ไหนกัน โลกหลังความตายงั้นหรือข้าจำได้ว่าข้ากำลังจะไปตกปลาแล้วก็เหยียบเปลือกกล้วยลื่นหัวแตกรู้ตัวอีกทีก็โผล่มาอยู่ที่นี่เอาเฮ้ยแล้วทำไมรูปร่างหน้าตาของข้าถึงเป็นอย่างนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะท่านผู้กล้า
ฮะ
ยินดีต้อนรับสู่โลก My Hero และข้าคือผู้อัญเชิญข้าเป็นคนอัญเชิญท่านมาเองล่ะ
ผู้กล้า
ใช่แล้ว
เจ้าอัญเชิญข้า
ใช่
อัญเชิญมาทำไมเอาข้ากลับไปข้าจะกลับไปตกปลา
คงไม่ได้หรอกค่ะ
เพราะเจ้าน่ะ ตายไปแล้ว
แต่ถ้าหากท่านผู้กล้าอยากกลับไปโลกมนุษย์แล้วก็ข้าชวนท่านได้นะแต่ก่อนอื่นท่านต้องพาข้าออกจาก dungeon นี้ก่อนเพราะข้าติดอยู่ dungeon นี้มา50 วันแล้วออกไปไม่ได้เลยจะเชิญเจ้ามา
อะไรนะ
แค่นี้แหละ
ข้าจะกลับไปตกปลาเจ้าอัญเชิญข้ามาด้วยเหตุผลโง่ๆแค่นั้นเหรอ
ไม่โง่ติดหลายวันแล้วทำอะไรไม่ได้เลยอันนี้
ไม่
อยากออกไปจากที่นี่ไหมเคลียร์ดันซะ
ข้าต้องเคลียร์ดันใช่ไหมข้าถึงจะกลับไปโลกมนุษย์เพื่อที่จะตกปลาได้
ได้แล้วฆ่ามอนให้หมดแล้วไปหาบอสเพื่อออกไปจากที่นี่ไปเวลาจะหมดแล้ว
โอเคตามข้ามา ข้าจะพาเจ้าออกจากโลก My Hero เอง
ไปเลย ปิ้วปิ้วข้ามีปืนปิ้วปิ้ว
เฮ้ย โอ้โห นี่มันสนุกมาก
ไปแล้ว ว้า ปิ้วปิ้วข้าช่วยยิงเจ้าข้าปราบให้เจ้าด้วย
เดี๋ยวนะ
ปิ้ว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 
ผู้อัญเชิญเนี่ยถือปืนอันเบ้อเริ่มเลย
ของมันต้องมี
ไม่ผู้อัญเชิญ ผู้อัญเชิญแตก
ข้าเป็นผีแล้ว
แล้วข้าจะกลับไปโลกมนุษย์ยังไงเนี่ย
พาข้าไปพาดวงวิญญาณเข้าไปเนี่ย
โอเคตามมาดวงวิญญาณ
ตีมอนให้หมด
จัดไปทำไม monster มันไก่ขนาดนี้เนี่ยผู้อัญเชิญ
เพราะเจ้าเป็นผู้กล้าในตำนานไง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มาถึงโหดเลยใช่
ข้าเป็นตัวเอกของเรื่องนี้สินะ
ใช่ค่ะ
บอสตายอย่างรวดเร็วเลย
mini boss mini boss ต้องไปเคลียร์บอสอีกตามข้ามาต้องเคลียร์บอสอีก
โอ้โห นี่ล่ะ ulti ท่าอะไรวะเนี่ยตีธรรมดาแล้วเอานี่มันสัตว์เลี้ยงกูเฮ้ยใน minimap มีบอสใน minimap มีบอส
เวลาจะหมดแล้ว ไปขวาไปขวา ขวาขวาขวา ตีบอลตีบอลตีบอลมัน
นี่สินะบอส
ไม่ใช่ mini boss นี่
โอ้โหอ่อนเกิน
ไม่ใช่
โอ้โห
มันจะไปหาบอสแล้ว
เฮ้ยบอส
ใช่แล้วบอส
แมงมุมขยุ้มหลังคาแมงมุมไฟไหน ultimate ปัง
จัดการมันจัดการมัน ตี
ตีธรรมดาตีธรรมดาเอาแตก
เอาแตกแล้วเย้ข้าได้ออกไปจากที่แล้ววู้วู้
ผ่านแล้ว
วู้
ไอ้เจ้าผู้อัญเชิญ
ว่าไง
แค่นี้ข้าก็สามารถออกไปได้แล้วสินะ
ใช่แล้ว
ตามสัญญาข้าพาเจ้าออกมาจาก dungeon แล้วพาข้ากลับไปโลกมนุษย์ซะข้าจะกลับไปตกปลา
ขอบคุณมากท่านผู้กล้าที่ช่วยเหลือข้าถ้าหากท่านอยากกลับไปโลกเดิมท่านต้องไปปราบจอมมารที่อยู่ดันเจียนชั้นที่101ก่อนน่ะ
ฮะแล้วเมื่อกี้ฉันอะไร
25ข้าติดอยู่
มึงนี่เล่นลิ้นนะไอ้พวกเชิญ
อะไรหรอ
โอเค งั้นข้าจะไปปราบจอมมารเดี๋ยวนี้เลยชั้นที่101สินะ
ใช่แล้วฝากด้วยนะท่านผู้กล้าโลก My Hero อยู่ในมือท่านแล้ว
ต้องไปลง dungeon เพื่อที่จะไปปราบจอมมารชั้นที่101ชั้นที่26เป็นป่าสินะไปครับทุกคนเราจะไปลง dungeon จนถึงชั้นที่101เพื่อปราบจอมมารแล้วก็จะกลับไปตกปลากัน <laughs> มาดิมาดิโอ้โหต้องหลบหลีกลูกกระสุนมันด้วยเพื่อที่จะได้ไม่บาดเจ็บแต่ชั้นนี้มันยังไม่เก่งสำหรับผมว่ะพอดีผมเป็นผู้กล้าในตำนานที่มาถึงโหดเลยเฮ้ยเก็บของแป๊บเก็บของแป๊บเลิกไปก่อนเฮ้ย golem golem โดนไม่ดิปากโอ้โหทีเดียว golem แตกเหมือนในโลก My Hero ผมจะได้เป็นอาชีพนินจานะครับโคตรโหดเลยดูดิดูความว่องไวของผมสิไม่ต้องใช้ skill ก็แตกหมดไม่ต้องใช้ skill ก็แตกหมดครับตีธรรมดาก็แตกหมดเกิดมาก็โหดเลยนี่มันโลกของผมสินะไม่รู้สึกไม่อยากกลับโลกเดิมไปตกปลาแล้วละสิแต่ก็ต้องทำความฝันให้สำเร็จนะครับ จะต้องตกปลากินให้ได้สักตัวหนึ่ง ulti โอ้โห ซูซาโนะเฮ้ยบอสชั้น26ทุกคนคิงฟาวเวอร์ไอกระจอกโอ้โหไม่ขนามือว่ะผ่านด่านชั้น26แล้วทุกคนหีบสมบัติโอ้โหได้สมบัติมาด้วยเกมนี้มีอิสระอย่างมากเลยนะครับทักษะและอุปกรณ์สไตล์เดียโบน่าสนใจมากแบบนี้ต้องเล่นและศึกษาให้ละเอียดเป็นเกมมือถือเล่นง่ายและสะดวกสบายมากนะครับเกม My Hero เป็นเกมแนว RPG Pixel แบบคลาสสิกที่ผู้เล่นสามารถเล่นคนเดียวหรือว่าร่วมเล่นกับเพื่อนผ่านออนไลน์เพื่อช่วยกันตะลุยด่านได้นะฮะเหมือนผมกับไอ้ผู้อัญเชิญตอนแรกเกมมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่การแสวงหาการต่อสู้การยิงเคลื่อนที่และน่าตื่นเต้นโดยมีอิสระการสร้างโลกผจญภัยพิกเซลที่น่าสนใจสำหรับทุกคนในที่สุดผู้กล้าหงิดที่โผล่มาในโลกของ My Hero ที่มีความประสงค์จะปราบจอมมารเพื่อที่จะกลับไปตกปลาที่โลกมนุษย์ก็ได้เดินทางมาถึงแดนลับชั้น 101 แล้ว เอ็งหลบหัวอยู่ใน dungeon นี้สินะจอมมารออกมาให้กายหงิดเชือดซะดีๆเฮ้ยเจอแกะเจอแกะก็มาดิครับก็มาดิครับแกะย่างดาบสุญญากาศเปี้ยงโอ้โหเฮ้ยไม่ตายไม่ตายอุ้ยเริ่มเหลือครึ่งหลอดแล้วเฮ้ย dungeon นี่โหดมาก สมแล้วที่เป็นชั้นที่จอมมารอาศัยอยู่จะตายแล้วน้องๆเพิ่มเลือดอุ้ยเกือบตายเกือบตาย อุ้ยแกะมันโหดจังวะกูจะตายแล้วลาก่อนดาบสูญญากาศ โอ้แทบไม่เข้าเลยไอ้ลูกไฟนี่โหดจัดตายแล้วแค่ลูกไฟยังสู้ไม่ไหวผู้กล้าอีกจะสู้จอมมารไหวไหมครับเนี่ยโอ้จะตายจะตายจะตายเอื้อกูแตกแล้วแบบนี้ผมจะได้กลับไปโลกมนุษย์ไหมเนี่ยยังไปไม่ถึงบอสเลยก็แตกซะแล้วสงสัยต้องอัปเกรดการ์ดจิตแล้วก็กระตุ้นเอฟเฟกต์ rune ก่อนนะครับฝากไว้ก่อนเถอะจอมมารขอพี่ไปฟาร์มแป๊บนี่คือ rune สินะอันนี้น่าจะเป็นหน้าใส่ rune นะครับแล้วก็มีผสมผสาน rune มีสร้างมีแยกมีหลอมซ้ำมีเจาะช่องด้วยนะฮะแต่ผมเพิ่งเคยเข้ามาในโลกของ My Hero ว่ะผมเลยยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะอันนี้ก็น่าจะเป็น rune ที่ดีที่ใส่ให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเป็นถึงผู้กล้าในตำนานนะครับน้องๆเดี๋ยวไปแต่งตัวหน่อยละกันเฮ้ยชุดแฟชั่น เฮ้ย เราเปลี่ยนเป็นชุดนี้ดิอ๋อ ผมว่าชุดเก่าเท่กว่าทุกคนมันดูอารมณ์เหมือนแบบจอมมารดีอะเดี๋ยวกูเป็นผู้กล้า <laughs> ไปฮะกลับชุดเดิมคือ skill เรามีเยอะมากอะครับทุกคนเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน skill ไปใช้ในดันที่101บ้างดีกว่าสมแล้วนะครับที่เป็นผู้กล้าตำนานมาถึง skill โหดเต็มเลยนะฮะเฮ้ย skill นี้กวนตีนดีกว่าวิชาโลกกบอะไรกันครับเนี่ยกูกลายเป็นกบแล้ว เรา skill เดิมกลับมาแล้วนะครับผมว่ามันโหดกว่าเยอะเลยท่าพวกนี้มีระบบหลากหลายจริงนะครับเกม My Hero รูปกราฟิกเกมก็น่ารักสีสวยสดใสผ่อนคลายดีนะครับผมต้องทำยังไงดีครับทุกคนในเมื่อ rune ผมของผมมันโหดมันตันอยู่แล้วผมก็ยังไม่สามารถผ่านชั้นที่101ได้ครับทุกคนผมควรทำยังไงดีแบบนี้น่าจะต้องมีอยู่ทางเดียวแล้วว่ะทุกคนผมต้องหาเพื่อนลงดันเพราะเกมนี้ยิ่งเล่นกับเพื่อนยิ่งสนุกสงสัยเราต้องออกจากสายโซโล่แล้วว่ะหาเพื่อนก่อนเฮ้ยเจอแล้ว สวัสดีครับ ไอ้เขียวสนใจเข้าปาร์ตี้ท่านผู้กล้าในตำนานอย่างผมอ่ะเปล่าเดี๋ยวพาไปปราบจอมมาร เอาเฮ้ยคุยด้วยทำไมไม่ตอบหยิ่งจังวะเฮ้ย โอ้โหไปหาคนอื่นก็ได้ เอาเฮ้ยชื่อคุณไอ้แจ๊บ
อ้าวไก่หงิดนี่ว่า
เอ็งก็ถูกอัญเชิญมาในโลกนี้เหมือนกันเหรอ
เปล่าแก๊ปแค่โหลดมาเล่นเฉยๆเกมนี้มันเปิดให้เล่นฟรีใน Apple Store กับ Play Store ไง
ถ้าเพื่อนอยากเป็นผู้กล้าในโลกของ My Hero ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะฮะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอจะมีของขวัญมากมายให้ผู้กล้าหน้าใหม่เกมเปิดตัววันที่ 17 ธันวาคมนะครับแค่โหลดก็เข้ามาในโลกของ My Hero ได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเหยียบเปลือกกล้วยลื่นหัวแตกเพื่อมายังโลกของ My Hero นะครับทุกคนไปไอ้แจ๊บ
ไปไหนอะ
คือกูเข้ามาในโลกของ My Hero แบบผิดวิธีเว้ยกูถูกไอ้พระเถื่อนอัญเชิญมา
เอ้าแล้วอย่างนี้ต้องทำไงอะ
ต้องไปปราบจอมมารที่อยู่ดันเจียนชั้น101อะเพราะงั้นข้าขอยืมพลังเองหน่อยได้ปะวะ
จอมมารชั้นนั้นนะมันโหดมากเลยนะจะไหวเหรอ
ไหวดิเองเป็นพระไม่ใช่เหรอเรื่อง damage ไว้ใจผู้กล้าหงิดส่วนเรื่อง support ฝากเองด้วย
ก็ได้ก็ได้เซลซีจัง
ผมจะได้กลับไปตกปลาในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็โหลดเกมมาเล่นตามปกติเหมือนชาวบ้านสักทีนะฮะโอ้ ไอ้แจ๊บได้60เท่าผมเลยนะครับ
แน่นอน
คือของในตัวผมเนี่ยก็โหดมากแล้วนะทุกคนแบบของแบบมาถึงโหดๆแถมบวก30เพราะงั้นตอนนี้สิ่งที่ผมขาดก็คือเพื่อนร่วมทีมที่จะเล่นเกมและสนุกไปด้วยกันไปไอ้แจ๊บ
ไปเลยลุย
มาดิ ขอแก้มือหน่อยแดนลับชั้น101เข้าตี้มาไอ้แจ๊บ
เข้ามาแล้ว
พร้อมหรือยัง
พร้อม
มาดิจอมมารรอบนี้ผมมีเพื่อนด้วยเอาแล้วเพื่อนผมอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นี่เองเฮ้ย
ไปนำทางมาเลย
ผมเปลี่ยนมาใช้ไอ้นี่มาดีกว่าอาวุธอะไรก็ไม่รู้สลับอาวุธระหว่างเล่นได้ด้วยนะครับอย่างเฟี้ยว
นี่ดู skill ดู skill
โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่
buff ให้ buff ให้
โหต่างคนต่าง skill อลังการ skill ใครเป็น skill อะไรมองไม่ออกแล้วเนี่ย
มองตัวเองไม่เห็นแล้วเนี่ย
มองตัวเองไม่เห็นแล้วเนี่ยตีมอนก่อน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 เราต้องเคลียร์มอนให้ได้ครบ 100% เพื่อที่จะไปเจอกับบอสจอมมารโอ้โห skill อลังการมากคือมันต้องเล่นไปหลบไปแต่ว่ากูแตกแจ๊บทุกชีวิตเลยแจ๊บ
กำลังไปแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังหนีอยู่
เฮ้ยเกิดใหม่ด้วยโหเจ๋งว่ะผมมีพาเทพว่ะโอ้โหรอบนี้มาเหอะ
เป็นไงล่ะชุบชีวิตได้ตัวแจ๊บอะ
กูจะตายอีกแล้ว
ลบ skill ดิ
โอ้จะตายอีกแล้ว
โอ้ยแจ๊บว่าจะตายแล้ว
ผมเปลี่ยนไปใช้ดาบม่วงเหมือนเดิมดีกว่าวะทุกคน
เดี๋ยว buff ให้เดี๋ยว buff ให้เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาว่ะเจอบอสแล้วว่ะ
เอาว่ะจอมมารโอ้เฮ้ย
เจ้ามันแมงมุมไฟ
เป็นแมงมุมไฟรู้สึกหน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยตบไปแล้วใส่จอมมารแปลงร่างเป็นแมงมุมเหรอครับเนี่ยแต่แมงมุมตัวนี้โหดกับแมงมุมตัวแรกที่เคยเจอเยอะเลยว่ะทุกคน
โหดมาก
โหดูดิเลือดมันแทบไม่ลดเลย อันติเอากูแตก เอาแตกคู่เลย
แตกคู่
ชูตัวเองชูตัวเองโอ้โหใจเหรียญครับพอดีพี่เป็นเทพชูไอ้น้องคุณลบ
หลบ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 
โอ้โห เอ้ย เนี่ย
รอสุดท้าย
หลอดสุดท้ายแล้วทุกคนใกล้แล้วผมจะได้กลับไปตกปลาที่ล่มมนุษย์แล้ว
หมอเรียบร้อย
มาเด้มาเด้เอ้ยยายามาเด้มาเด้
แจ็บไม่ทันแหมไม่ตายวะ
ประสบการณ์ ทำให้เราเรียนรู้หมอจะตายแล้วเดี๋ยวตีสดเลยตีสดเลย
นิดเดียวนิดเดียว
ซอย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 มีอะไรใส่หมดตีธรรมดาไม่หลบแล้วซอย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 อ้วกกูแตกชุบกูชุบกูชุบกูก่อนชุบกูก่อนชุบกูก่อนอย่าเพิ่งเคลียร์ชุบกูก่อนชุบชุบโอ้โห
มีอะไรใส่หมดมีอะไรใส่ให้หมดมีอะไรใส่หมด เรียบร้อยไม่แตก เอ้าบอสตายแล้ว
เกิดมาตอนบอสตายพอดีโอ้โห damage ของคนเดียว 74% นะครับ
จะเป็น support
ก็ว่าอยู่ปะ กลับโลกมนุษย์กันเถอะทุกคน
ป่ะ
เอาล่ะตามสัญญาข้าปราบจอมมารชั้น101เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่งข้ากลับไปตกปลาที่โลกมนุษย์เดี๋ยวนี้ซะ
เจ้าอยากจะกลับไปแล้วเหรอ
ใช่
ใช่สิเจ้าอยากกลับไปใช่ไหมเจ้าแค่เดินไปทางขวามันจะมี warp อยู่เข้าไปใน warp แค่นั้นแหละเจ้าก็จะกลับไปโลกเดิมของเจ้าได้
เจอกันในผาเถื่อน
ขอบคุณมากที่ผ่านมาทั้งหมดท่านผู้กล้าบ๊ายบาย see you
หลังจากทะลึ่งอัญเชิญกูไม่ได้กลับไปตกปลาสักทีทุกคนนี่สินะอย่างที่พระเถื่อนบอกเฮ้ย นี่ผมกลับมาโลกมนุษย์แล้วเหรอในที่สุดผมก็จะได้ทำตามความฝันของผมสักทีเริ่มจากการตกปลาตัวแรกกันเลยละกัน เบ็ดนี่แหละ ดีสุดแล้วก้าวแรกสู่การเป็นนักตกปลาโนหนึ่งของผมย่า ชึบ ว้าวเป็นยังไงครับในที่สุดความฝันการเป็นนักตกปลาโนหนึ่งของผมก็เป็นจริงแล้ว ในเมื่อความฝันเป็นจริงแล้วก็กลับมาในโลกของ My Hero หน่อยละกันถ้าเกิดอยากเป็นผู้กล้าและตะลุยด่านไปกับเพื่อนๆก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับเกม My Hero วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอตกปลาให้หมดบ่อกันนะ เอ้า เฮ้ย อ้าว โอ้โหกลับไปเป็นนักแคสเกมดีกว่าไม่ตกแม่งแล้วปลา